มาพี่น้องมาเบิ่งความเสียหาย จากรถเกี่ยวเขาว่านนี่ฝนตกใส่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย บัดมาไล่เบิ่งแล้วว่ามันเสียหน่อยๆครับพี่น้องผมเบิ่งเนี่ย นี่สิพี่น้องเบิ่ง นี่พ่อวนมาตามเก็บ น้อยเดียวครับพี่น้องได้เต็มคู่เลย นี่ได้เตรียมกระสอบมากครับพี่น้องผม มาเบิ่งเป็นเฮียออกครับพี่น้อง อ๋อโธ่หลายคักหลายแน่บัดมาเบิ่งกะคัก มือเช้ามาเลาะเบิ่งบ่ปานใดครับพี่น้องผมบัดมาเลาะเบิ่งบัดนี้โอ้โธ่ เฮียคักเฮียแน่ครับพี่น้อง อ่ะก่อนอื่นก็สวัสดีทักทายพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือชาวต่างประเทศเบิดทุกหม่องทุกที่ วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิม เปิดภาพมาพ้อกันคลิปนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาพ่ออุบลกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บเอาเขาครับพี่น้องผมหลังจากที่มื้อวานนี่ เอ่อให้รถเพิ่นมาเกี่ยวเขาให้ เกี่ยวบ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องฝนตกใส่ ในคลิปที่ผ่านมากับภาพพี่น้องมาเบิ่งแล้วเทื่อนึงแล้วบัดมาเบิ่งอีกรอบนี่พี่น้องจะมาเก็บเอาบัดนี้ นี่เก็บน้อยเดียว ได้เต็มคู่ครับพี่น้องผม นี่มาเบิ่งพี่น้องเพิ่นล่นออกป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยกองจูนปูนเลย มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องบัดนี้ หลายคักหลายเนี่ย ที่เราพี่น้อง ความเสียหาย กองจุ่มกลุ่มครับพี่น้องผมบัดนี้จุดที่เพิ่น ตัดบ่ขาดก็มีครับพี่น้องที่พาพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยถ้าเบิดหน้าครับพี่น้องเอ้ย ผู้ที่มาเก็บข้าวตามหลังได้ซ้ำกันกับเจ้าของหน้าครับพี่น้อง มันเพิ่นกองจะได้จุดนี่ป๊าดโธ่จุ่มกลุ่มเลยครับพี่น้องผมอยู่ข้างล่างผมว่าไว้หน่อยๆที่นี่ นี่เพิ่นค้างอยู่ข้างบน ส่วนที่เป็นห่วงบ่ขาดก็หลายครับพี่น้องผมไปเบิ่งทางพุ่น นี่มาเบิ่งทางนี้ครับพี่น้อง นี่เหรอนี่จะเป็นเขากองจุ่มกลุ่มเลย โอ้ยเขางามๆพี่น้องเลย ว่านาเห็นเลยพี่น้องว่านี่ว่านาพลาดเลย เขางามๆพี่น้อง เม็ดเต็มๆล้นถิ่มน่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวไปตากบัดพี่น้อง คุณนะ คุณเนี่ยพี่น้องเอ้ยกองจุ่มกลุ่มมาโดดป๊าด เอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง คุณนะ เบิ่งทีละ ถ้าเป็นแบบนี้เบิดหน้าครับพี่น้องผม ถ้าฝืนเกี่ยวไปเบิดหน้านี่ ได้ครับเสียนี่ พ่ออุบลคิดว่าเสียผลแล้วสิหลายกว่าครับพี่น้องถ้าเป็นแบบนี้ ดีว่าหยุดก่อนครับพี่น้องพอบ่หยุดนี่โอ้ยงานเข่าร้ายเลย เสียดายเขาพี่น้องเอ้ยเขางามๆซะละ ล่นถิ่มครึ่งต่อครึ่งแล้วบ่เป็นครึ่งละ มันสิหลายบ่ได้พี่น้อง มื้อเช้ามาเลาะเบิ่ง บ่ได้เบิ่งคักครับพี่น้องผมพอมามื้อนี้ ป๊อดมาเบิ่งคักๆบ่เป็นธรรมดาพี่น้องผม บาดนี้ต้นที่เพิ่นตัดบ่ขาดก็หลายเด้ครับพี่น้องยังเป็นกอเป็นกออยู่ เพิ่นสิเอาอันใบตัดลงบ่บ่บ่ถึงหรือจังใดก็บ่ทราบพุ่นน่ะทางพุ่น ยังเป็นกออยู่เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้องพี่ ตรงที่ล่ะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็ข้ามไปเลยบัดนี้ เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ยมันสิบ่เสียหายหลายบ่เจ้าว่า แล้วเราเกี่ยวมาไปไสน้อบาดนี้เนาะเกี่ยวไปไสน้อบาดนี้ ตรงที่ล่ะพุ่นน่ะ พอพอวนเพิ่นนั่นนี่ที่พี่น้องห่วงใหญ่ๆมันเสียหายเบิดเลย มันจะเสียดายบ่ นี่คือเพิ่นข้ามไปแล้วเด้ครับพี่น้องพุ่นจุดกลางๆเพิ่นบ่ทันได้เกี่ยวนี่คือเพิ่นเพิ่นเกี่ยวไปแล้วเมื่อวานนี่ เพิ่นผ่านไปแล้วย่างแบบนี้หลายเด้ที่พอวนตัดมานี่ บ่ธรรมดาเด้ ตัดมาจนได้เต็มคุพุ่นล่ะ คุใส่บ่เบิดสิใส่กระสอบครับพี่น้องบัดนี้ เนี่ยเดี๋ยวไปหาเกี่ยวก่อน หาเกี่ยวมาตัดเอาก่อน นี่คุณน่ะเก็บ นี่คุณน่ะเก็บมาจากทั้งพุ่นกับปานนั้นพี่น้อง โอ้ยก็เป็นแบบนี้ พี่น้องลองรับตาคิดเอาวาดภาพเอาพี่น้องเลย เขาพอบนสิภาพพี่น้องเบิ่งเขางามๆแต่เสียแบบนี้ หล่นกับที่ตามอยู่อ่าฟางนี่ครับพี่น้องผม เฮ็ดจังได หล่นอยู่ตามกองเฟืองนี่ กองอาญะอยู่ พี่น้องคิดว่าเสียหาย หน่อยหลายปานใด ถ้าเป็นแบบนี้พ่อบนคิดว่าหน้าหกไร่นี่บ่ต่ำกว่าห้าหกกระสอบครับพี่น้อง เสียหาย มื้อนี้เลย บอกว่าเบิ่งอีกครั้งหนึงครับพี่น้องผม เพราะว่ามาเบิ่งมื้อเช้าเนี่ยมันก็บ่ได้เบิ่งคักปานใด คือถ่ายคลิปก็ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องผมบัดมาเบิ่งก็ครับอ๋อโตเข้ากองแต่ละหม่องแต่ละที่พี่น้องผม พูดว่าท่านรอบนี่เอามาแค่ใกล้ๆนี่ครับพี่น้องผมนี่ได้เต็มคู่ละ สิถ่ายใส่กระสอบอันนี้ เอามา แค่ใกล้ๆ เนี่ยมาจากนี้ครับพี่น้องผมที่เราได้เต็มคู่เลย เอาบ่ทันเบิดเด้ครับพี่น้องย่างหลายนี่พี่ต่อไปพี่ แค่เอามารอบๆรอบๆข้างคู่ข้างหน้าครับพี่น้องผม นี่ นะ เอามีแต่ห่วงงามๆครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายเขา ท้ายใส่กระสอบอันนี้เดี๋ยวต้องสิหาครูไปเอาไม้ครับพี่น้องผมบุดไปเพื่อที่รอบกันหน้าพอบนคิดว่ามื้อนี้เต็มกระสอบนะครับผม เอาเดี๋ยวจะลุ้นกันนะครับพี่น้องจะได้หน่อยได้หลายปานใด เดี๋ยวพอผมสิหาเก็บไปเรื่อยๆจะได้หน่อยได้หลายปานใดจะท้ายใส่กระสอบก่อน เดี๋ยวสิท้ายใส่กระสอบก่อนพี่น้อง โอ้ยเสียดายเขาแฮะ อุตส่าห์เฮ็ดมา รอคอยมา จักเท่าไรเดือนครับพี่น้องผมประคบประงมมา มาเสียหายเสียดายมากเลย มัน นี่ล่ะ พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยขากอีหลีพี่น้อง เนี่ย ตัดแต่ห่วงขึ้นมาดินี่ ที่ล่ะ ก็คือได้คุณนะ เดี๋ยวไปใจเอาไปตากแล้วก็สิให้แม่บ้านเพิ่นก็สิหูดเอาครับพี่น้องผม โอ้ยกลัวสิได้ พี่น้องปีหนึ่งมีครั้งเดียวที่เฮ็ดเขา บ้านนี้ ก็สิมี พี่น้องเพิ่นมาหาเก็บตามหลังนะครับผมหลังจากเก็บเกี่ยวเขาแล้ว เพิ่นก็สิมาหาเก็บเขาตกบ้านนี้เอาไปขาย โอ้มันมานี่ได้บ่น้อยแล้วครับพี่น้องผมแต่พ่อวนมันก็เก็บเอา คิดว่าสิได้เต็มกระสอบพุ่นแล้วครับพี่น้องกันบ่ว่าเหลือพุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นต่อครับพี่น้องผมเดี๋ยวจังมาลุ้นกันเจหน่อยได้หลายปานใดจังถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อ่ะเมื่อเบิ่งจุดนี้อีกพี่น้องบาดนี้ป๊อดโธ่ แหงหาแหงเห็นหลายพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ท้ายใส่กระสอบแล้วมันมาทั้งพี่ เบิ่งที่ละพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวสิกรอบขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เป็นข้างอยู่ได้อยู่ข้างล่างอยู่สิน้อยสิหลายครับพี่น้องผม เนี่ย โอ้ยเนาะ คักพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ นี่แต่เม็ดเขาพี่น้องเลย ของอะยะเลยพุ่นนะ โอ้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยพี่น้องพุ่นนะ โอ้โธ่ โอ้ย ถ้าเป็นแบบนี้บอกพี่น้อง หน้าหกไรเลยถ้าล่นแบบนี้ สวัสดีเลยไม่ต้องคิดยังมาก พูดไม่จะพูดครับพี่น้องผมไปเบิ่งกันนะ ตรงนี้อ๋อโต มือนี้ คิดว่าสิได้เต็มกระสอบครับพี่น้องผมเดี๋ยวจังมาลุ้นกันฮะ เดี๋ยวจังจะเบิ่งตอนแล้วครับพี่น้องผมนี่ครับพี่น้องผลออกมาได้ประมาณนี้ละงานนี่ แต่ว่าพอท่านได้หุบเอาครับพี่น้องเนี่ยดูนะ นี่ล่ะ ดูจุดนี่หลายที่สุดเลยครับพี่น้องผม เนี่ยผลออกมานี่รอบสองพอท่านได้ใส่กระสอบ ใส่กระสอบก่อนบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเลย เหงื่อไหลไข่หน่อย อันที่ว่าตัดบ่ขาดผมก็บ่เข้าใจดอก ตัดบ่ขาดผมก็เข้าใจอยู่คำว่าเขาเฮีย เอ่อเขาล่นสำหรับฝนตกนะครับพี่น้องแต่ว่า เอ่อเพิ่นตัดคล้ายๆเพิ่นยกใบขึ้นสูงไหมครับพี่น้องยกใบขึ้นสูงบัดนี้ต้นเขาที่เพิ่นล้มลงไปอยู่ข้างล่าง ใบเพิ่นตัดใบตัดเพิ่นลงบ่ถึงครับพี่น้องตัดบ่ขาดมันอยู่ข้างล่างพุ่นเพราะเพิ่นต้องไปไง่ขึ้นมา เพราะมันจะมีเขาสูงเขาล้มครับพี่น้องสองอย่างอยู่นำกัน เพิ่นบ่ใบลงติดดินไหมครับพี่น้องมันก็เลยตัดบ่ขาดมันอยู่ข้างล่างพุ่นโอ้ยเขาครับพี่น้องผม เป็นกอเป็นกออยู่ เนี่ยเขาบนจิ เขาบนจิเอากอบเอากันเอากอบไปตากกระตะบ้อนี่ก็ไว้ให้ไก่ครับพี่น้องผม ไว้ให้พี่น้องเพิ่นให้ไก่ หลายดีในจุดนี้ครับพี่น้องผมที่ละ ให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเลย เขาก็เพชรหน้าถิ่มพี่น้องเอ้ย ดีนะบ่เกี่ยวหลายหมู่บ้านเกี่ยวแค่งานเดียว มื้อนี้ก็เอาไปพุ่นละไปฝากเพิ่นไว้แล้ว อ่าได้สามร้อย ห้าสิบห้าโลครับพี่น้องงานหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ งานเดียวนี่งานข้างบนนี่ รับนี่งานนี่หน่อยหนึ่ง เอ่อ พอไปกระสอบนี่ก็สิประมาณสามร้อย เกือบสามร้อยเจ็ดสิบโลนะครับพี่น้อง ไปฝากเพิ่นไว้มื้อนี้ พอแต่ไปฝากเพิ่นไว้แล้วก็กลับออกมาหน้าครับพี่น้องผม นี่ละมาเก็บพวกเขานี่ ที่ละพี่น้อง อ๋อโทษจุดนี้ จุดร่วมเลยนี่ ตรงเนี้ย คุณน่ะ งานผมว่าท่านในเบิ้งนะครับพี่น้องผมนี่แค่งานเดียว อากีรีบุที่ละ กูมาเก็บเขาก็สบายแล้วครับพี่น้องแต่แบบนี้ กูมาเก็บเขาเพิ่นมาเก็บเอาน้ำกลนเพิ่นหาเก็บไปอัน ไปขายหรือไปอันไหนครับพี่น้องผม โอ้แต่พอที่มันก็สบายเลยแหละ นี่ล่ะ แต่เม็ดเขางามๆครับพี่น้องผม น่าเสียดายครับ โอ้ยอยู่นี่ก็จะได้พุ่นละ คู่น้อยนึงหมดนะครับพี่น้องผมอยู่นี่เนี่ย นี่สิพี่น้องเบิ่ง อันนี้มัน ข้างอยู่เทิงเฟืองนี่ครับพี่น้องนี่มันบ่ได้เอาข้างล่างนี่นี่ข้างล่างเอาบ่ได้ดอกติดดิน เอาอันที่เพิ่นข้างอยู่ข้างบน สั้นเอาที่เพิ่นข้างอยู่ข้างบนครับพี่น้องนี่ อ๋อโถ่ เป็นพักเป็นแน่พี่น้องเลย จุดนี้ หลายกว่าหมู่ที่สุด มื้อนี้ก็สิได้เอาแค่งานนี่แหละครับพี่น้องผม โอ้ตรงนี้ลงไปข้างล่างเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอ้ยหลายคักหลายเนี่ย จุดนี้อ๋อโถ่ คุณนะพี่น้องเบิ่งแน่เม็ดเขา โอ้ยแต่เขาเม็ด อัน เต็มเต็มครับพี่น้อง กองอยู่นี่มันเกือบกระต้าหนึ่งหมดตัวนี่ คู่หนึ่งหมดแล้วพี่น้องเลย อ๋อ ไว้ก่อน เพื่อเด็กเพิ่นไปให้ไกลครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮานี่เฮาปัดออกมันก็ได้ครับพี่น้องผมปัดออก ปัดอันเม็ดที่เพิ่นปัดอันพวกหญ้าพวก ฟางออก เฮาจะเม็ดเขา พูดนะ โอ้ เสียดายเขาครับอุตส่าห์ทนุถนอมมาพี่น้อง <laughs> เป็นคักเป็นคักพวกเนี้ยอุตส่าห์ทนุถนอมมา เป็นมาเฮ็ด มาเกี่ยวใส่ฝนพี่น้องเลย อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ดอก ที่มันล้นนี่บ่ได้ว่าเพิ่นดอก ยังบักลายนี่พี่น้อง คันเอาเบิดนี่สิน้อยบ่นี่เอาบ่ได้ ข้างล่างพุ่น นะ อ๋อโธ่ อันนั้นเราก็ไปอัน เอาฟางออกครับพี่น้องผมเอาฟางเอาหญ้าออก เอาแต่เม็ดเขาเพิ่นครับผมนี่พุ่นนะถ้าพูดกับเจ้าของเอาหญ้าอยู่ ไปสำหรับคลิปนี้ก็จบไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องผมที่จะไปเบิ่งงานพุ่นอีก แล้วจังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กับพี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผม ลาพี่น้องไปแล้วครับผมสวัสดีครับ